สถานี ซับม่วงครับ อ๋อ ตรง บ้านพักตรงนี้ร่มรื่นมากครับ ถ้าหน้าหนาวน่าจะอากาศดีฮะอันนี้เลยจันทึกมาครับยังไม่ถึงปากช่อง ตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ อีก เจ็ดจุดเก้า ครับก็ประมาณ แปด กิโลนะครับจะถึง สถานีปากช่องครับนี่ ซับม่วง
ชาเขียวค่ะ
ข้างหน้าเหมือนมีทางตัด ตรงนี้ก็ป่ากฐินอีกครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สถานีซับม่วงครับผม